ที่บ้านหนูทาสีภายในเป็นสีน้ำมัน ตอนนี้มันลอกออกมาไม่งามมากๆค่ะ จะเปลี่ยนใหม่ยังไงได้บ้าง ทาทับหรือต้องลอกออกก่อน ถ้าลอกทั้งหลังนี้ก็งานช้างเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะครับ ไม่ควรที่จะทาทับไปเลยทันทีนะครับ เพราะว่าตัวสีน้ำมันอันเก่าเนี่ยมันจะมีความความเงาความมันที่ผิวของมันนะครับ เพราะฉะนั้นสีใหม่ที่จะทาลงไปเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ สิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกเลยคือต้องคลีนพื้นที่ก่อนทำความสะอาดก่อน อาจจะใช้แปรง ขัดหรือว่าใช้ผ้าเช็ดผนังทั้งหมดนะฮะที่เราต้องการจะทำสิ่งที่ควรจะทำต่อมาคือไม่ต้องถึงขั้นเอาเกียงมาขูดให้สีมันหายไปก็ได้นะ แค่เอากระดาษทรายนะครับ มาขัดให้ตัวสีของสีน้ำมันเนี่ยมันมีความหยาบมีความเอ่อมีความกระด้างนะไม่ใช่ความมันเหมือนเดิมนะ เพิ่มการดูดซับหรือว่าการยึดเกาะของสีใหม่ที่จะทาเข้าไปให้ได้มากขึ้นนะครับ หลังจากที่ทำการขัดแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่ควรจะทำเลยก็คือเรื่องของการทาสีรองพื้นครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้สีใหม่ที่เราจะทาลงไปเนี่ยมีความสามารถในการยึดเกาะมากขึ้น สีที่แนะนำนะฮะจะเป็นสีรองพื้นปูนเก่านะครับย้ำว่าเป็นรองพื้นปูนเก่านะครับ ไม่ต้องซื้อแบบใสนะครับ ให้ซื้อเป็นแบบที่มันมีสีขาวนะครับ เป็นสีขาวรองพื้นปูนเก่าสีขาว และทีเนี้ยเราก็สามารถทาสีใหม่เข้าไปได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำหรือเป็นสีอะคริลิก สีน้ำมันก็แล้วแต่เราสามารถทาทับลงไปได้แล้วในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าต้องลอกสีใหม่ทั้งหลังไหม ถ้า ถ้าถ้าเราอยากให้บ้านมันสีมันติดทนนานนะ มันก็จำเป็นที่จะต้องขัดทั้งหลังเลยครับ ไม่ถึงขั้นต้องลอกให้หมดนะ ก็คือแค่ขัดให้มันมีความหยาบนั่นแหละ ขอให้สนุกกับการทาสีนะครับ